Today start at unit uh, one hundred five. Uh, use uh, before, after, during, while. Before ก็ก่อน after ก็หลัง during ก็
ระหว่าง
ระหว่าง while
เลิกขณะที่ช่วงเวลา
ขณะ ขณะที่เมื่อช่วงเวลา
สักขณะ
อ่าอันนี้ก็ before, during and after. Before the film, during the film, after the film. อันนี้ก็ก่อนก่อนหนัง ก่อนฉายหนังนี่กำลังฉายหนังแล้วก็หลังฉายหนัง Everybody feels nervous before exams. ก็คือว่า
User
ทุกทุกทุกคนนี่ก็จะรู้สึกว่าหงุดหงิดก่อนที่จะสอบนะก่อนที่จะ exams. I feel asleep during the film. ก็คือว่าฉันรู้สึกง่วงนอนในระหว่างที่กำลังดูหนังเนี่ย We were tired after our visit to the museum.
ที่จริง
พวกเราก็รู้สึกเหน็ดเหนื่อยหลังจากพวกเราไปเยี่ยมชมพิพิธภัณฑ์นะนะอะไร
มัน มันเป็นคำแปลงใช่ไหม during เนี่ย
during ก็ระหว่าง during
เพราะมันเป็นคำแปลงมาหรือเปล่าแปลงผสมมาหรือเปล่าเกิดจากการผสมผสานเปล่า
มันเป็น มันเป็น เป็น preposition นะนะ
ดู
during นะนะ
เพราะว่าระหว่างระหว่างหนังก็คือถ้าแปลตามศัพท์มันเฉยๆว่าระหว่างหนัง
เออมันเออ
ก็คงจะไม่เข้าใจใช่ไหม
เออเออ
ก็คงระหว่างดูหนังอะไร
ระหว่างดูหนังก็มันคล้ายๆ by
uh, during the the film
คล้ายๆ by by the sea อะไรเนี่ย by มันจะแปลว่า
วันนั้นคำว่า the ผมดูที่
อ่า
คลิปฝรั่ง
อ่า
แกบอกว่าจริงๆแล้วฝรั่งไม่ได้ออกว่า the นะแกบอก
อ่าเอาว่าไง
ไม่ดูออกออกยังไงคล้ายๆเหมือน
เอาว่าดีอ่ะ
ไม่ใช่เหมือนเหมือนตัวทอตัวชออะไรผสมกันอยู่
อ่า อ่าอ่าเราก็ออกให้ได้สักอย่างก่อน
เราก็เอาเนี่ยตามถนัด
นะ อ่าเราก็เอาตามไทยๆหน่อยอ่านะ <coughs> Before, while and after ก็คือว่า before we played, while we were playing,
Before round while and after.
after we played. Don't forget to close the window before you go out. ก็คือว่าอย่าลืมปิดหน้าต่างก่อนที่คุณจะออกไปข้างนอก I often feel sleep while I am reading. ฉันโดยมากก็รู้สึกง่วงนอนเมื่อฉันอ่านหนังสือนะ They went home after they did the shopping. ก็คือว่าพวกเขาก็ไปบ้านหลังจากที่พวกเขาช้อปปิ้ง
เสร็จแล้ว
นะ หลังจากที่พวกเขาช้อปปิ้งแล้วพวกเขาก็ไปบ้านนะ
ตัว Did the shopping.
ทีนี้ during while and for ก็คือ we use during addition นะ now during the film we use while
การใช้ during
past addition verb
ต้องตามด้วยนาม
while I'm reading นะก็คือพวกเราใช้ during บวกกับนามนะบวกกับนาม during ก็คือ during the film ตัวอย่าง we use while บวกกับ verb กริยา
กริยา verb verb while while I'm reading
while I'm reading นะ while I'm reading
while reading.
แล้วก็จำ while ใช้กับกริยา during ก็ใช้กับนามอ่าก็ <coughs> ฝึกกำหนดไปเรื่อยๆ We didn't speak during the meal ก็คือว่าพวกเราไม่พูดในระหว่างที่รับประทานอาหาร But we didn't speak while we were eating, not during we were eating. พวกเราไม่พูดเมื่อพวกเรากำลังรับประทานอาหาร Not during we were eating อย่าไปใช้ during we were เพราะว่า during we were มันจะเป็นไม่ใช่เป็นเป็น noun นะเป็นนามแต่อันนี้เป็น verb เขามุ่งที่ verb verb ก็ห้ามใช้ during ให้ใช้ while while W H I L E นะ while
We didn't speak while we were eating.
uh, we didn't speak while we were eating ก็คือ while ตัวนี้ก็มุ่งไปที่ were eating นะ were eating ทีนี้ use for นะ use for
ก็คือเหมือนกับว่าอันนี้ก็ใช้เหมือนปัจจุบันเหมือนกับแต่การใช้ก็มาใช้แบบเต็มรูปแบบหรือเปล่า
คือใช้ While นะ why
While we were eating แต่ข้างบนมันเป็นแค่ during the meal
why were we were eating during the meal มันจะเป็นนามเลยนะ
ใช้คำนามล้วน
นามในประโยคเดียวกันเลยไง during the meal
ๆแต่ว่า eating เป็นกริยาใช่ไหม
นะ were ก็เป็นกริยา we นี่ก็มันไม่ใช่เป็นนามของ while อ่ะมันเป็นคล้ายๆอ่าเป็นอีกประโยคหนึ่งนะ why
While we were eating
while we were eating ก็คือ were eating แต่ว่าถ้ามันเป็น
while we were while we were while we were eating.
during the meal ตัวนี้นะ during the meal ก็จะใช้มันเป็นอยู่ในประโยคเดียวกัน meal นี่ก็เป็นนามที่หลังใช้ในหลัง during นะใช้ในหลัง during ถ้า while while ตัวนี้ก็ <coughs> จะมีทั้งประธานกริยาก็ได้มีนะมีประธานกริยา am reading ข้างบน am reading อันนี้ we were eating นี่นี่ use for not during ก็คือว่าใช้ for ไม่ใช้ during a period of time addition a period of time ก็คือว่าใช้ for บวกกับ period of time ก็คือระยะเวลาของระยะการเวลานะ three days two hours a year et cetera ก็คือว่าสามวันสองชั่วโมงหรือว่าหนึ่งปี อันนี้ตัวนี้ก็ใช้ for อย่าไปใช้ during ถ้าเป็น a period of time นะ period of time นี่ให้ใช้ for ระยะเวลา
เกี่ยวกับระยะเวลา
We played tennis
บอกถึงกำหนดวันชัดเจนป่ะวันเดือนปี
three days two hours a year ตัวนี้ก็อันนี้ให้ใช้
เวลาชัดเจน
for ไม่ใช้ during We played tennis for two hours not during two hours ก็คือว่าพวกเรา
We play tennis for two hours.
เล่นเทนนิส
I live in London for a year.
สอง ชั่วโมงนะ not during two hours. I live in London for a year not during a year. ฉันอาศัยอยู่ที่
Hour.
กรุงลอนดอนปีหนึ่งนะปีหนึ่งตัว for a year อันนี้อย่าไปใช้ during during a year หรือว่า during two hours during three days
I lived in
อันนี้ ก็ไม่ใช้
I lived in London for a year.
D D ก็
I love the tennis for
you can use before after addition ing
Can
ing before going after eating et cetera
can after
นะคุณ
can you
สามารถที่จะใช้ before หรือว่า after บวกกับ ing กริยาที่มี ing before going after eating อันนะเป็นต้น ก่อนที่จะไปหรือว่าหลังจากรับประทาน
You can use before as.
I always have breakfast before going to uh, before going to work นะ before I go to work ฉันโดยมากก็รับประทานอาหารเช้าก่อนที่จะไปทำงาน Before I go to work. After doing the shopping they went home. After they did หลังจากช้อปปิ้งแล้วพวกเขาก็กลับบ้านไปบ้านเนี่ยหลังจากช้อปปิ้งแล้วพวกเขาก็ไปบ้าน After they did before I go to work. Remember we say before going จำไว้ด้วยว่าพวกเราพูด before going ก่อนก่อนที่ไปนะ not before to go นะ before นี่
ก่อนจะไปหลังไป
before going มี ing นะมี ing
หลังทำ
not before to go after doing not after to do หลังจากทำไม่ใช่ after to do เพราะว่า before กับ after นี่ต้องเป็นกริยา ing นะ ing Before eating
ก็ อย่าง to do นี่มันมันยังไม่ได้ทำใช่ไหม
อ่ามันยังมันยังไม่มันไม่ไม่ใช่คำอ่า to do นี่
อันนี้มุ่งหมายว่ากำลังทำ
ตัวนี้มุ่งหมายที่เป็น ing นะ มุ่งหมายกริยาที่เป็น ing before going after doing นะ before after กับ ing นะ ing ก็มุ่งมุ่งใช้ที่ ing Before eating the apple I wash it carefully not before to eat ก่อนที่จะรับประทานแอปเปิลฉันก็ล้างมัน นะอย่างระมัดระวังนะล้างมันอย่างระมัดระวัง carefully. I start work after reading the newspaper not after to read. ฉันเริ่มงาน หลังจากอ่านหนังสือพิมพ์ อันนี้ก็ after reading before eating กริยาต้องมี ing
ก็คงมุ่งหมายว่ามันกำลังเกิดขึ้นหรือเปล่า
มุ่งหมายที่ ing นะ before หรือว่า after
ing มันมันบ่งบอกว่ากำลังเกิดขึ้นใช่ไหม
กำลังเกิดขึ้น กำลังเกิดขึ้น อันนี้ก็ ให้ให้เรากำหนดว่าถ้ามี before มี after นะ
ก่อนจะกินก่อนจะกินก่อนจะก่อนจะไป
ก็ ถ้าจะใช้ ใช้ใช้กริยาก็ ing นะให้
Before eating the apple,
ing
I wash it carefully. ฉันล้างมัน อย่าง
uh, for unit one hundred
Wash
five
washes it after
uh, finish
carefully.
นะ Past continue I was ing units uh, thirteen to fourteen before after while when uh, unit ninety-eight for unit one hundred four preposition addition ing unit one hundred twelve ตัวนี้ก็
Addition.
ไปหาดูที่เราเรียนมาแล้วหมดแล้วนะเก้าสิบแปด ร้อยสี่ ร้อย ร้อยสิบสองยังไม่เรียน นะ ทีนี้ exercise ก็ มีเฉลยอยู่แล้วก็ง่าย
ยังไม่ได้ทำเลย exercise
แล้วก็หัดเขียน
หลายบทเลยยังไม่ได้ทำ
หรือจะจำแล้วจะ
ตั้งแต่กฐินมายังไม่ได้ทำเลย
เอ่อเอ่อ
exercise
เอ่อ
ต้องไปย้อนไล่ทำ
Now start unit one hundred six one hundred six in at on place one ก็คือ in at on อันนี้ง่ายหน่อยก็ดูใน ในเขาจะมีรูปภาพประกอบนะก็ดูรูปภาพ in a room in a shop in a car in the water in a garden in a town in the city center in Brazil ก็คือว่า
Place
in a room ในห้อง ในร้านในรถ ในน้ำในสวนในเมืองใน
In นี่ใช้ทั้ง
ใจกลางเมือง
เหมือนว่า
ในบราซิล
ใช้ทั้งของแคบและของกว้างนี่ไง
อ่า in นี่หมายถึงอยู่ข้างในอ่ะนะ อยู่ข้างใน อยู่ข้างในหรือว่าจะอยู่ในประเทศก็ได้อยู่ในเมืองก็ได้
อยู่ภายในนั้นเลย
อยู่ในสวนให้เราอยู่ในข้างในเลยอันนั้นใช้ in เขาก็ให้ตัวอย่างมา Where's David? David อยู่ที่ไหน
At the shop.
In the kitchen, in the garden, in London ก็คือว่า ในห้องครัว ในสวน ในกรุงลอนดอนนะก็ใช้ in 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 the kitchen, in the garden, in London นะ
In the kitchen. เดวิดอยู่ที่ไหน
What's in that box, in that bag, in that cupboard นะ cupboard
What's in the
ก็คือว่า in the box ในกล่อง in the bag
Cap cupboard cupboard.
ในถุง in the cupboard ก็คือในตู้ ในตู้หลังนั้นนะ cupboard cupboard
ตู้ถ้วย
Rachel works in a shop, in a bank, in a factory. A shop, in a bank, in a factory.
ราเชลทำงานในร้าน
ในร้านในแบงก์ใน
ในแบงก์ใน โรงงาน
โรงงาน factory นะ factory. I went for a swim in the river, in the pool,
ฉันไปเพื่อว่ายน้ำ
in the sea ก็คือว่าฉันไป
ในแม่น้ำ
ว่ายน้ำในแม่น้ำ in the pool ในสระหรือว่าในทะเล in the sea.
In the pool.
In the pool, in the sea นะ in the pool, in the sea. ตอนนี้ก็ Milan is in the north of Italy.
North of
Naples is in the south. ก็คือมิลานนี้ก็อยู่ ในทิศเหนือของประเทศอิตาลี Naples นะ Naples นี่ก็
นี่ชื่อคนใช่ไหมเนี่ยนับเหรอนับเพิร์ส
Naples Naples อันนี้ไม่เป็นชื่อเมืองนะ
นับเพิร์ส นับเพิร์ส
มิลานนะเคยเห็นไหมล่ะสโมสรมิลานนะ
เนเพิร์สปะ เนเพิร์สปะ
อ่า
ไม่เราไม่รู้ว่าชื่อเมืองเขาชื่ออะไรครับ
Naples อ่าเนี่ยมิลานของอิตาลีอ่ะ
นับเพิร์ส in the south
สโมสรมิลาน Milan is in the north of Italy ถ้าเขาเอ่ยมิลานก็ให้รู้ว่าอยู่ที่ ทิศเหนือของอิตาลี
อิตาลี อ๋อทีมมิลานนี่หมายถึงทีมอิตาลีเหรอ
ถ้านาเพส ที่อิตาลี
ไม่รู้ไม่เคยดูฟุตบอล
ถ้าฟุตบอลนะมิลานนะสโมสรมิลานอันนี้ก็คือให้รู้มาจาก ภาคเหนือของประเทศอิตาลี ถ้านาเพสก็คือ มาจาก เนี่ย in the south ก็คือภาคใต้นะ
I'm not
ภาคใต้ของอิตาลี South of Thailand ก็คือว่า ภาคใต้ของประเทศไทยนะ
Naples is
South นี่ S O U T H South North N O R T H
south South ใต้ South ใต้
North North กับ South นะ
North เหนือ
North เหนือ South ใต้
North
นะเราก็
South I
จำดีๆอันนี้ก็
S แปด I
I live in a big city, but
I live in
it's like to live
in a big
In the country ก็คือว่าฉันอาศัยอยู่ในเมืองใหญ่
Country.
แต่ว่าฉันชอบที่จะอาศัยอยู่ที่ต่างจังหวัดมากกว่า In the country ตอนนี้ in in นะ in ก็คือ
ฉันเป็นชาวเมืองแต่ชอบอยู่
อ่า ชอบอยู่บ้านนอก
ชอบอยู่บ้านนอกชอบอยู่กับธรรมชาติ
ชอบอยู่บ้านนอก อ่าอยู่กับธรรมชาติ B ก็ at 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 the bus stop at the door at the traffic light
At มันก็คงเป็นเหมือนอาธาระ
at her desk
อุปสิเลสิกาธาระเปล่า
at เออก็เป็นสัตมีพันธ์อ่ะ
ที่ที่
at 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 ก็คือ
ที่ใกล้แต่ไม่ชิด
ที่ใกล้สมีปาทาระอุปสิเกติกาทาระ
ที่ใกล้แต่ไม่ชิด ไม่ติดหนึบ
เออเออนั่นแหละนั่นแหละ อันนั้นเป็น at นะไม่ใช่อยู่ข้างในอยู่ใกล้ๆอยู่ใกล้ๆอ่ะ
At bus stop.
at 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 นะ
At bus
อ่า there's somebody at the bus stop at the door ก็คือว่า
At the bus stop, at the door, at the traffic light,
ที่นั่น มีบาง คนอยู่ที่
at her desk.
ป้ายป้ายรถบัสนะ at the door หรือว่าอยู่ที่ประตูนะที่ประตู
Desk. Desk.
The car is waiting at the traffic lights ก็คือรถนี้ก็หยุดอยู่ที่ traffic light light ก็คือไฟไฟจราจรนะนะ traffic light at the traffic light ไฟจราจร
ไฟไฟจราจร สัญญาณไฟจราจร
Jane Jane is working at her
Traffic
desk
Traffic
desk เจนก็กำลังทำงานอยู่ที่โต๊ะของหล่อน desk at the top at the bottom at the end of นี่ at the top ก็
เด็กไม่มีนะคำนี้ desk
อ่า desk desk
ต้องไปดูในออกฟอร์ดเลย
อ่า อ่า desk at the top at the bottom at the end of uh, this book ก็คือ at the top ก็คือที่ ข้างบน
มีนั่นมีเงินมีทองแต่
at the bottom ก็คือ ข้างล่าง at the end ก็คือสุดท้าย
money song desk
Write your name at the top of the page นี่นะต้องจำไว้ Write your name at the top of the page เวลาไปสอบก็จะเห็นตัวนี้แหละ Write your name at the top of the page ก็คือเขียนชื่อของคุณลงไปที่
At the top of the top of the page.
หัว กระดาษนะที่หัวกระดาษ ที่หัวของกระดาษเนี่ยนะ My house is at the end of the street ก็คือว่า
บ้านฉันอยู่สุดซอย
บ้านของฉันก็
สุดถนน
อยู่ที่สุดของถนน อัน นี้ก็หนังสือก็ให้ดูหนังสือ
My house
at the top
ที่แปลเป็นไทยคำสั้น นิดเดียวนะ
of the page
My house is at the end of the street.
uh, My house is at the end of the street เนี่ยก็คือ
เอ อ
บ้านของฉัน
คำซะยาวแปลบ้านอยู่สุดซอยแค่นั้นเอง
เออบ้านอยู่สุดซอยแล้วก็แปล ถ้ารู้แล้วก็แปล
บ้านอยู่สุดซอย
แปลเอาความหมายได้หมด ทีนี้ on on c on on ยังไง ก็คืออยู่ข้างบน วางไว้ข้างบน วางไว้
on บน
บนเนี่ย
บนแต่ติด
on a shelf on a plate on a
หมายว่าความหมาย
uh, balcony
on คงจะแบบบนแต่ว่าเป็นสิ่งที่สัมผัสหรือติดอยู่นะ
on the floor นะ on ก็คือเบื้องบนน่ะเบื้องบน ภาษาบาลีเบื้องบน
แต่ไม่ใช่คำว่าเหนือมั้งคงไม่เหนือ
เบื้องบนนี่ก็สัมพันธ์ว่าไงนะ เบื้องบน
บนก็อุปสิเลนั่นแหละ
อุปสิเลติกาธารานะ อันนี้บนบนก็เป็น
มีความหมายสองความหมายที่เหนือบนอ่ะ
on บน
สามคำอ่ะอุปสิเลติกาธาระ
ถ้าภาษาถ้าภาษาฮินดีเขาอุปันอุปันอุปันนี่แขกมันจะบอกอุปัน
เหมือนอุปริป่ะ
อุปริอะไรอุปัน อุปันก็คือข้างบนนะ on a shelf on a plate on a
On a shelf, on a plate, on the
balcony on the floor on a wall on a door on the ceiling
balcony, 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 balcony,
et cetera A shelf shelf
balcony, on the floor พื้น floor พื้นใช่ไหม
place floor ก็พื้น balcony นี่อะไร
balcony ระเบียง
plate นี่นะ plate นะ
plate จานอาหาร plate ตัวนี้ตัวนี้จานอาหาร
shelf shelf shelf
shelf หิ้งชั้น
wall เนี่ย wall
wall ก็กำแพง
อ่า
ฝาผนัง
อ่า ceiling ceiling
ceiling ก็เพดาน
เอออันนี้เราก็จำตรงนี้ศัพท์
ceiling ceiling ceiling
ceiling อ่า ceiling ceiling
ceiling รู้สึกน่าจะออกเสียงว่า
ceiling
ceiling มั้ง ceiling
อ่า ceiling นะ ceiling นะ
ceiling
เราก็จำศัพท์ตัวนี้
ceiling on the ceiling
ceiling ceiling C I L I N G ceiling นะ balcony ก็ระเบียงอันนี้ก็จำ place
balcony
วันนี้ก็ there are some book on the shelf and some pictures on the wall ก็คือว่าที่นั่นมันมีหนังสือบางเล่มอยู่บนหิ้งแล้วก็รูปภาพบางรูปอยู่ที่ผนังอะนะ
and
on the wall
there are a lot of
There are a lot of apple on
apple apple
those tree ก็คือว่าที่นั่น มันมี
apple on those trees
แอปเปิลจำนวนมากอยู่บน
ต้นไม้
ต้นแอปเปิลเหล่านั้นนะ Don't sit on the glass
ต้อง
it's
อย่านั่งบน
wet ก็คือว่า อย่านั่งบนแก้ว
มันจะเปียก
อย่านั่งบนแก้วน้ำมันจะเปียก
ที่จริงมันน่าบอกว่าน่าจะแตกนะ
อ่ามันจะเปียกอ่า it's wet นะ There is a stamp on the envelope envelope นี่อะไร
envelope ซองจดหมาย
เออนี่จำไว้ envelope stamp
ครับรูปภาพมีบอกอยู่
stamp กับ envelope นะ
envelope
Envelope envelope envelope
Envelope envelope envelope
envelope envelope เขาจะออก
envelope
envelope ไปเลยวะไปเลย
envelope
envelope ไปเลยนะ envelope
ตัว E เป็นสระอะไปเลย
อ่าเป็นละอ่า envelope ที่เขาใช้กันนะนะ
Envelope
On the envelope
on
there is stamp on the envelope
there is stamp stamp อยู่บนซองจดหมาย
ที่นั่นมันมีสแตมป์อยู่บนซองจดหมาย On a house
Yes
on a bicycle on a motorbike
on a house
ก็คือบนบ้านบน
on a bicycle บนจักรยานบนมอเตอร์ไซค์ motorbike
จักรยาน บนมอเอ่อบนมอเตอร์ motorbike Who is that man on the motorbike นะ
motorbike Who is that man on the motorbike?
ใคร
ใคร
เป็นผู้ชายที่
บนมอเตอร์ไซค์
อยู่บนมอมอเตอร์ไซค์นะ bike
น่าจะบอกว่าถ้าภาษาไทยเราน่าจะบอกว่าผู้ชายที่ผู้ผู้ชายที่ขับหรืออยู่นั่งบนมอเตอร์ไซค์ใคร
อ่า motorbike bike
ใครคือผู้ชาย
ถ้า bike นี่มันจะแปลว่าสองอ่ะ bike อ่ะนะ
อืม
B I อ่ะ bike อ่ะ bike B I bike
motorbike
แปลว่าสองล้อ ถ้าเป็นรถก็สองล้อ bike
bike boat
bicycle
boat ก็สอง
อ่า motorbike หรือว่า biosexual นะ พวกสองเพศอะไรพวกนี้
คำนำหน้ามั้ง
biology เอ่อพวกนี้
ถ้าไปอยู่นำหน้ามันก็ความหมายก็เปลี่ยน
เอ่อคล้ายๆมันเป็นอุปสรรคอะนะ อุปสรรคนำหน้า on the motorbike อันนี้ก็ the top the bottom at on in uh, C unit one hundred three in at on plate two unit one hundred seven
Top the bottom
uh, some
bottom bottom
for unit one hundred six finish. uh, do you have any question?
Bottom เราเคยเรียนมาแล้วเหรอ
ฮะ
Bottom เราเคยเรียนมาแล้ว
bottom ก็
จำไม่ได้
bottom ก็ ไม่ได้อะ top นี่ก็
Top bottom ก็ล่างไง
ข้างบน
Top ก็ข้างบนเหมือนกัน
bottom ก็ข้างล่าง เห็นไหมเห็นหนังสือป่ะนี่ at the top at the top of the page at the bottom of the page นะ
Write your name write your name at the top of the page
top ก็คือหัวกระดาษกับ
เขียนชื่อของคุณ
ล่างล่าง
ที่บนหัวกระดาษ
bottom ก็ข้างล่างนะข้างล่างของกระดาษ
At the bottom of the page.
Bottom นะ bottom มันแปลว่า
Page page หน้ากระดาษ
ข้างล่างนะข้างล่าง bottom bottom
page of the page
อย่าไปบางคนใช้
of the page.
bottom body ใช้ถ้า body bottom นี่เป็นไร bottom แต่เขาไม่ใช้ bottom เขาใช้ ass อะไรนี่ ass ass ซึ่งแปลว่าก้นอะไรแบบนี้ ถ้าเป็นหนังสือนี่ใช้ bottom ถ้าเป็นคนอย่าไปใช้
But bottom ใช้เฉพาะหนังสือ
เออ
หนังสือพิมพ์หน้ากระดาษกระดาษ
เออ ถ้าเป็น top top ไม่ใช่ใช้กับคนใช้หัวบอก top my top นะหัวฉันก็ my
Top นี่ ใช้
my head my head
ใช้กับ
top ในใช้กับหนังสือนะ
ไม่ใช้กับคนใช่ไหม
เออใช้ใช้กับคนนะ
ใช้แต่สถานที่ได้ใช่ไหม
ไอ้ bottom bottom ส่วนมากจะใช้กับหนังสือ
เช่นได้คะแนน top อย่างเงี้ย
top สิบ top สิบ ก็คือ
อันดับ
อันดับก็
สิบอันดับ
น่าได้น่าได้ top สิบ
ยอดสิบอันดับ
นะ ทีนี้ก็อย่าไปใช้กับอวัยวะ
top ten
top ไม่ใช่ใช้หัวนะ my top ไม่ใช่ my top bottom ก็คือก้นของฉันไม่ได้นะไม่ได้ไม่ได้ my s s s I s
Head อ่า head top
A S S อ่ะ my s อ่า my s อ่าอันนี้ก็สังเกตไว้ For unit one hundred six finish
Head that's top hand เนี่ย
นะ
ปลายแขน
now now break.
ปลายแขน Unit.